พีพีกฤษฏ์กระทบไหล่ซานดาร่าปาร์ค ร่วมชมโชว์แฟชั่นแบรนด์ดัง ปังไม่ไหวสำหรับหนุ่มพีพีกฤษฏ์ที่บินลัดฟ้าไปร่วมชมแฟชั่นโชว์สุดยิ่งใหญ่แห่งปี ParisFashionWeek ยังกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส ร่วม front row กับเหล่าคนดังระดับโลก อาทิ ซานดาร่าปาร์ค ศิลปินไอดอลเคป๊อปจากวง 2NE1 โดยพีพีไม่ทำให้แฟนๆ ผิดหวัง มาในลุคสุด cool ๆ เสื้อกั๊กแขนกุดสีดำ detail ชายยาว พร้อมมีกิมมิค layer กับกางเกง oversize จีบขาบานสีเขียว และหมวกทรง newsboy ทั้งหมดจากแบรนด์ดัง เรียกได้ว่า mix and match กันอย่างได้ลงตัวสุดๆเลยค่ะ